Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีครับ ฮัลโหล 你好 สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Feecrypto นะครับผม ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟนะครับผม มาเสนอแนวคิดเกี่ยวกับกราฟในมุมมองส่วนตัวนะครับผม ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาเทรดตามนะครับผม อ่า และช่องของเราคือเหาฉลามที่เกาะวาฬนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับผม ช่องของผมนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคนติดตามครบ สองพัน คนเมื่อไหร่นะครับผม ผมจะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งนั่นเองนะครับผม แต่ยังไม่บอกว่าเหรียญอะไร อ่า เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟและดูข่าวสารกันเลยครับ เอาวันนี้นะครับผม วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม เดือนสิบ เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับผม ที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับผม บี ที ซี ก็บวกมาที่ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม เขียวขจีแทบจะทุกตัวเลยนะครับ อ่าฮะ Ethereum ก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับผม ว้าว บวกมาเกือบจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum เอ ดี เอ นะครับผม Algo นะครับผม bnb นะครับผม อ่า ก็บวกมาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผม สดชื่นต้อนรับเช้าอันสดใสนะครับผม อ่า ใครที่ได้กำไรตัวไหนก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวผมมีข้อมูล on-chain มาให้เพื่อนๆดูกันครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า เป็นของคุณคนนี้นะครับผม อ่า ผมก็ได้ลองมาดูคร่าวๆประมาณว่าใน ไซเคิลเนี้ยนะครับผม อ่า เขาจะทำเป็นแบบว่าช่องสีเขียวแบบนี้นะครับผม เมื่อเกิดช่องสีเขียวแบบนี้ เส้นสีเหลืองลงมาแตะราวๆเส้นสีแดงเนี่ย ก็คือว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการขึ้นมานะครับผม อ่า ขึ้นมานะครับผม เนี่ยครับ มาแตะอีกขึ้นอีกนะครับผม อ่า พอมันขึ้นไปปุ๊บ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  เด้งลงมาแตะเส้นสีชมพูอีกปุ๊บ ราคาก็มีการเด้งกลับขึ้นไปคืนนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับผม ที่เขาได้วิเคราะห์ไว้นะครับผม อ่า โดยข้อมูลของเขานะครับผม อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับผม มาแตะแล้วนะครับผม อ่า นี่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับข้อมูล short term holder อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่ออยู่ในกรอบปุ๊บ มีแนวโน้มที่ราคาอาจจะกลับตัว จากการพักตัวหรือการลงเนี่ย เป็นขึ้นได้นะครับผมมาสำหรับปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ เพื่อนๆนะครับ โอเคนี่ก็เป็นข้อมูลของ Plan B นะครับผมที่เขาได้ บอกเราไว้นะครับผม บอกว่าเมื่อเอ่อประมาณว่าเมื่อเกิดจุดสีแดงเนี่ย มันก็คือแบบประมาณว่าอาจจะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับผม ก็อาจจะถึง จุดที่สูงสุดของไซเคิลนั้นๆอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับผม หรือจะดูอย่างนี้ก็ได้ครับผมพอเกิดจุดสีแดงปึ๊บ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  อาจจะมีการเทขายแดงปึ๊บ แล้วก็ลงเลยนะครับผมอ่านี้แดงสุดปุ๊บก็ลงนะครับผมอ่าเรียกว่าลงหรือกลับตัวนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแดงปุ๊บ ก็ลงอันนี้แดงประมาณสี่นะครับผม อันนี้แดงสองนะครับผมแล้วก็ลงยาว จนมาแตะเส้นสีดำนะครับผมแทบจะทุกครั้งเลยนะครับผมเนี่ย เส้นจุดสีน้ำเงินน่าจะเป็นจุดที่ควรเข้าซื้อนั่นเองนะครับผม โอเคนี่ก็ให้เพื่อนๆเอาไว้ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดสีแดงจุดแรกขึ้นมาแล้วนะครับผมในปัจจุบันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู Altcoin Season กันเลยครับ โอ้ว้าวมันอยู่ที่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ถ้ามันมาประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่แล้วก็ออคอยของเราที่ถือกันอยู่นะครับผมก็จะได้วิ่งพรวดพลาดทำกำไรนะครับผม โอ้โหอิ่มหนำสำราญกันทุกคนเลยนะครับแหมผมก็ รออยู่เหมือนกันนะครับผมก็อยากให้มาถึงเร็วๆเช่นกันนะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟกันเลยนะครับผม วันนี้ที่ผมจะมาวิเคราะห์นะครับผมก็จะมี บี ที ซี Near Matic Sol Link แล้วก็ vet นะครับผมประมาณนี้มาวิเคราะห์โดยเร็วๆนะครับผม โอเค อย่าง บี ที ซี ผมก็ยังคงตีไว้เหมือนเดิมนะครับผม อ่าก็คือมาชน เส้น trend trend line ตรงนี้นะครับผมอ่าซึ่งเป็นแนวต้านของ บี ที ซี นั่นเองนะครับผม อ่าที่ราคาประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับผม อ่าถ้ายิ่งใช้เวลานานขึ้นราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับผมเพื่อต้องผ่านแนวต้านก็อาจจะยิ่งลำบากขึ้นนะครับผม อ่าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ sideway อยู่แบบนี้ ขึ้นลงแบบนี้หรือจะไต่ขึ้นไปแบบนี้แล้วเบรกขึ้นไปยืนสักทีนะครับผม เพื่อที่จะไปที่เป้าของเราตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่าประมาณ หกหมื่นหกพัน หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็เบรกขึ้นไปยังจุดต่อไปของเราก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน นั่นเอง ตอนนี้ก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับผม ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ดีนะครับผมที่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับ บี ที ซี ก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับผม ก็ยังคง วิ่งอยู่ในกรอบที่ผมได้ตีไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เราก็รอแค่ จุดที่มันยืนไหวพักตัวแล้วเราค่อย follow ไปนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็หาจุด stop loss ที่ผมได้วางไว้อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ใครที่ถือยาวก็ทำตามแผนของตัวเองนะครับผมมาก็ถือยาวต่อไปนะครับผม ส่วนใครที่ถือสั้นเก็งกำไรก็หาจุดเข้าจุดออกให้ดีนะครับผมหรืออาจจะออกที่ ปลายไส้นี้ก็ได้นะครับผมอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งพลาดพรวดพลาดเลยนะครับผมโอ้โห หลังจากที่เนี่ยได้ยืนพักตัวตรงนี้ที่ผมได้ตีไว้นะครับผม อ่าผมบอกว่าถ้ามันยืนไหวนะครับผม เราก็ค่อยซื้อนะครับผม ซึ่งมันก็ยืนไหวแล้วก็เบรกขึ้นมาที่เอ่อฟิโบ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็ พุ่งขึ้นมาเลยนะครับแท่งเดียวนะครับผมโอ้โห พุ่งเป็นจรวดขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมจังหวะนี้นะครับผม โหดมากๆเลยนะผมก็ได้ แทบว่าถึงตามเป้าแล้วนะครับผมที่ได้วางเอาไว้นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันก็ติดแนวต้านอยู่นะครับผมแล้วก็กำลังจะพักตัวนะครับผมผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่ามัน ลงมาเยอะเอ้ยขึ้นมาเยอะแล้วครับผมโทษทีนะครับอาจจะพักตัวแบบนี้นะครับผมหรืออาจจะพักแบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่าถ้าพักอยู่แล้วเริ่มใกล้จะเบรกขึ้นเนี่ยเราค่อยเข้าซื้อนะครับผมอ่าประมาณนี้ นะครับสำหรับเนี่ยนะครับผม target ต่อไปเพื่อนๆก็ดูได้เลยครับเนี่ย อ่า ก็ เติมกาวเติมอะไรกันได้เลยนะครับผม อ๋อเดี๋ยวผมจะลองทำราคาไว้นะครับผม อ่าสิบสี่ ก็สิบหก อ่า สิบแปดนะครับผม ก็ดูว่ามันจะทำคอลเลกชันอะไรหรือมันยืนไหวไหมนั่นเองนะครับผม ถ้าใครดูกราฟไม่ค่อยเป็นนะครับผม ดูแค่อย่างเดียวครับว่ามันยืนรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่เราใกล้เบรกแนวต้านเนี่ย เราก็ค่อยลองเข้าซื้อดูนะครับผม แล้วก็หาจุด stop loss นั่นเองนะครับผม ที่สำคัญเลยคือจุด stop loss นะครับ โอเคสำหรับเนี่ยก็สวยงามนะครับผม ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ถือเนี่ยด้วยนะครับ เรามาดูเมติกเลยครับ ผมเพิ่งบอกไปคลิปเมื่อวานนะครับผม ลองไปเปิดกันดูได้นะครับผม คลิปเมื่อวาน เนี่ยนะครับผม คลิปเมื่อวานนะครับผม เมติกเนี่ยนะครับ คลิปนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆลองไปเปิดดูกันได้นะครับผมว่าผมได้บอกว่ายังไง อ่าผมบอกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เจ้า Matic เนี่ย แม่ใครไม่เข้านี่น่าจะโดนผมตีนะครับผม โอ้โห ผมอยากวาดให้เลยว่าเลื่อน stop loss มาตรงนี้นะครับ แล้วให้เข้านะครับผม ประมาณนี้มันคุ้มไหมนะครับผม ซึ่งมันคุ้มมากๆนะครับผม แล้วผมก็ได้ทำตามแผนของผมไปแล้ว นะครับผม เพื่อนๆนะครับผมก็ควรจะมีแผนของตัวเองนะครับผม อ่านะครับจะลองวัดดูนะครับผมอ่า นะครับ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า นี่ผมก็ยังปล่อยมัน run trend ต่อไปแล้วครับผม ก็มันจะไปไหนก็เรื่องของมันนะครับผม ผมขอให้มันไปสูงๆแล้วกันนะครับผม ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับผม <laughs> โอเค สำหรับ Matic นะครับผม แต่ใครที่ยังไม่มีของก็ รอดูก่อนนะครับผมว่ามันจะเบรกผ่านไปได้ไหม นะครับผม แล้วก็ถ้ามันยืนไปก็ค่อยเข้าซื้อนะครับผม อ่า แต่ถ้าใครอยากซื้อตอนนี้ก็ลองหาจุด stop loss ให้ดีนะครับผม อ่า แต่ส่วนของผมเนี่ย ได้ทำตามแผนของตัวเองไปแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วผมก็ได้บอกมุมมองของผมไปเมื่อคลิปที่แล้วไปแล้วด้วยนะครับผม ไปเปิดดูได้นะครับผม โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนได้ดูนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผม โอเค ต่อมาก็เป็น sol นะครับผมที่ผมได้ตีไว้อยู่เลยนะครับผม ว่ามันได้เบรกกรอบสามเหลี่ยมออกมาแล้ว แล้วเป้าก็เป็นขั้นปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก โอ้โห เป็นไงครับ มันถึงสามเป้าของผมแล้วนะครับผม โอ้โห เนี่ยนะครับผม เอ้ย หนึ่ง สอง สองหนึ่งสอง อ่า โทษที มันก็เกิดมาแบบ สองหนึ่งเก้า เลยนะครับผม อ่า ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบครบตามทุกเป้านะครับผม สำหรับโซลาร่านะครับผม อ่า แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะ มีเป็นไส้เป็นการพักตัวนะครับผม ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ อ่า เดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนะครับ อ่า อ่า ซึ่งผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้นะครับผมที่เมื่อมันไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้เนี่ยนะครับผม ซึ่งอาจจะเป็น all time high เดิมของ sol หรือเปล่าเนี่ยนะครับผม ไม่ใช่ตรงนี้ น่าจะมีการพักตัวสักพักนะครับผม หรืออาจจะลงมาพักตรงนี้ก็เป็นได้นะครับผม เพื่อหาแรงขึ้นต่อนะครับผม เป็นไส้เทียนเน้นๆนะครับผม เพื่อ all time high นั่นเองนะครับ โอ้โห สำหรับโซลาร่าก็ใครที่ถืออยู่นะครับผมก็ ดีใจด้วยนะครับผม อ๋อ สวยงามมากเลยนะครับผม ก็ ครบทุกเป้าที่ผมได้ตีไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็รอมาดูการพักตัวของโซลาร่าแล้วก็ ค่อยมาว่ากันถึงเป้าต่อๆไปนะครับผม อ่า สำหรับโซลาร่าก็ไม่มีอะไรครับผม ใครที่ยังไม่มีของก็ให้รอก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต่อมาเป็น Chainlink นะครับ อ่าสำหรับ Chainlink นะผมผมบอกว่ามันเบรกออกมาแล้วนะครับผมเนี่ยที่แนวต้านตรงนี้นะครับผม ก็ถ้ายืนไหวนะครับผม ค่อย follow ไปนะครับผมแล้วก็นี่จุด stop loss นั่นเองเห็นไหมผมยังวาดไว้อยู่เลยนะครับผม แล้วเป้าก็คืออยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งสอง แล้วเพื่อนๆดูตอนนี้ครับผม สามสิบสองจุดหนึ่งเก้า มันก็ได้ถึงตามเป้าแรกของเราแล้วนะครับผมของผมที่ผมได้ คิดเอาไว้นะครับผมแหม นะครับ ใครที่ได้ดูตามแผนของผมก็ คงจะได้ทำกำไรกันไปพอสมควรนะครับผมในระยะสั้นนะครับผมส่วนใครที่ถือยาวผมก็นี่ก็แล้วแต่นะครับผม เพราะผมก็ทั้งถือสั้นทั้งถือยาวปะปนกันไปนะครับ โอเคสำหรับลิงก์ก็ ครบจบสมบูรณ์นะครับผมซึ่งผมจะให้เป็นแนวต้านต่อไปแล้วผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ที่ปลายนี้เลยนะครับผม แนวต้านต่อไปนะครับผม ที่เป็น target ต่อไปที่เราจะไปถึงนะครับผม ประมาณนี้แต่ก่อนอื่นผมขอให้มันพักตัวให้สวยงามก่อนนะครับผม แล้วใครยังไม่มีของก็ค่อยเข้านะครับผมเพราะจุดที่ผมบอกให้เข้าเนี่ยมันคือข้างล่างตรงนี้นะครับผมที่ผมเนี่ยได้ตีไว้เนี่ยครับแล้วก็จุด cut loss นะครับผม อ่าประมาณนี้ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น vet นะครับผม อ่า vet ก็เช่นกันนะครับผมผมบอกว่า รับประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้ว cut loss ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าซึ่งมันได้เบรกจากข้างล่างขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วจุดเข้าก็ควรเข้าประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วมันยืนไหวค่อยเข้าซื้อ นะครับผมแล้วมันก็ มาถึงแนวต้านนะครับผมอ่า ถึงแนวต้านแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วไม่ผ่านนะครับผม อ่า ซึ่งใน short term ก็อาจจะมีการพักตัวครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมการพักตัวเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะหาแรงขึ้นต่อพุ่งพรวดขึ้นไป บนนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมอ่าถ้าไม่ผ่านก็ค่อยลงมา พักตัวข้างล่างแบบนี้นะครับผมอ่า รอดูว่า มันยืนไหวแล้วมันเบรกไปทางไหน เพื่อนๆค่อยลองหาจุดเข้าซื้อนั่นเองนะครับผมอ่าฮะ อ่าเป็นยังไงครับผมกับการวิเคราะห์กราฟของผมนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็อาจจะมีวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับผมและผมก็ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาเทรดตามนะครับผม เพราะ การรับความเสี่ยงของเรามันไม่เท่ากันนะครับผม อ่ายังไงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เพื่อนๆก็ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ผู้ติดตามผมครบ สองพัน คนเมื่อไหร่ ผมจะมาแจกเหรียญ ฟรีนะครับผมอ่ายังไงก็ขอให้ทุกคนได้ตังค์นะครับผมแล้วก็ทำตามแผนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ